ภาพรถได้ คันนี้จะเป็น ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ตามรายการเลย Honda cbr หกห้าศูนย์ F abs ค่ะ ปี สิบเจ็ด ออกใบแทนใบคู่มือกรณีรายการชำรุดนะ ตรวจสอบเลยค่ะ ราคา หกหมื่น
หกหมื่นบาทหนึ่งท่านหน้าลาน
เปิด ขอบคุณค่ะลานประมูลเปิดราคามาแล้วค่ะซื้อต่อกับบิลราคาอะไรค่ะเมื่อที่ลานประมูลซื้อต่อกับบิลราคามาใหม่หกหมื่นหนึ่งพันราคาปิดแล้วค่ะหกหมื่นหนึ่งพันซื้อต่ออยู่นะหมื่นสองพันราคาปิดแล้วค่ะหกหมื่นสองอะไรหกหมื่นสามพันอะไรซื้อต่อกับบิลราคาได้หกหมื่นสามพันราคาตอนนี้ซื้อต่อกับบิลราคาหมื่นสี่พันราคาปิดแล้วค่ะหกหมื่นสี่พันห้าพันราคาตอนนี้ค่ะหกหมื่นห้าพันหกหมื่นห้าพันนับหนึ่งหกหมื่นห้าพันนับสองหกพันราคาเป็นหกหมื่นเจ็ดพันหกหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแปดพันที่ลานประมูลนะหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกหมื่นเก้าราคาอะไรซื้อต่อยกใหม่หกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นบาทสองหนึ่งพันที่ลานประมูลเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนับสองเจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทลานประมูลนั่งอยู่เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทสองพันอะไรซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะเจ็ดหมื่นสองพันราคาอะไรสามพันที่ลานประมูลนะเจ็ดหมื่นสามพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นสามพันนับสองเจ็ดหมื่นสามพันบาทลานประมูลเจ็ดหมื่นสี่ออนไลน์ซื้อต่อยกได้เจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์ห้าพันที่ลานประมูลเจ็ดหมื่นห้าพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นห้าพันนับสองเจ็ดหมื่นห้าพันบาทลานประมูลเจ็ดหมื่นห้าพันบาทหกพันราคาเปลี่ยนออนไลน์ซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นหกพันนับสองเจ็ดหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สี่แปดแปดซื้อต่อยกได้เจ็ดหมื่นเจ็ดด้านหลังเลยนะเจ็ดหมื่นแปดนั่งอยู่เจ็ดหมื่นแปดนั่งอยู่เจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดหมื่นแปดพันบาทลานประมูลนั่งอยู่เจ็ดหมื่นเก้าราคาออนไลน์เจ็ดหมื่นเก้าแปดหมื่นบาทด้านหลังเลยแปดหมื่นแปดหมื่นบาทนับหนึ่งแปดหมื่นบาทนับสองแปดหมื่นบาทลานประมูลยืนอยู่ด้านหลังแปดหมื่นบาทนับหนึ่งพันสองพันนั่งอยู่แปดหมื่นสองที่ลานประมูลนั่งอยู่แปดหมื่นสองพันนับหนึ่งแปดหมื่นสามที่ลานประมูลยืนอยู่แปดหมื่นสามพันนับหนึ่งแปดหมื่นสามพันนับสองแปดหมื่นสามพันบาทลานประมูลยืนอยู่แปดหมื่นสี่ออนไลน์แปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดหมื่นสี่พันนับสองแปดหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์สี่แปดแปดสู้ต่อยกค่ะแปดหมื่นห้าที่ลานประมูลแปดหมื่นห้าพันนับหนึ่งแปดหมื่นห้าพันนับสองแปดหมื่นห้าพันบาทลานประมูลยืนอยู่นะแปดหมื่นห้าพันบาทนับ
นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่งออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
หกพันออนไลน์ค่ะสู้ต่อยกใหม่เลยนะแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดหมื่นหกพันนับสองแปดหมื่นหกพันบาทอีกสมัยไหมคะที่ลานค่ะสู้ต่อยกได้แปดหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สี่แปดแปดแปดหมื่นหกพันบาทออนไลน์นับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามพันค่ะ
ต้นขายราคา แปดหมื่นหกพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สี่แปดแปด สามศูนย์สี่แปดแปด ประมูลได้ไปได้ไปในราคา แปดหมื่นหกพัน บาทยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ